ค่ะ
หญิงเมื่อยหรือยังพี่นกต่อจ้ะ
เอามีเหรอคะ เอา <laughs> ไม่
จ้ะ
เมื่อกี้ดูใน line list มันไม่เห็นเอาพี่นกได้ไหม นะ โอเค โอเคค่ะเดี๋ยวมันสับไพ่ก่อนนะคะ Circle Unity นะคะไม่อ่านก่อน คือรูปที่ได้อะเป็นรูป Circle ก็คือรูปวงกลมอะค่ะ มันเป็นความเป็นหนึ่งเดียวเป็น Unity เขาบอกว่าก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของจักรวาล ซึ่งไอ้ Circle เนี่ย represent แสดงถึงความไม่มี ที่สิ้นสุดและก็ไม่มีจุดเริ่มต้นและก็ไม่มีจุดสุดท้าย ซึ่ง เขาบอกว่า มันก็คือการบ่งบอกว่ามัน ไม่อะไรมันก็ unlimited ไปหมด ทุกอย่าง unlimited ไปหมด ซึ่งแสดงถึงชีวิตและก็ life cycle บนโลกนี้ จะเคลื่อนไหวในการเป็นวงกลม คือไม่มีจุดสิ้นสุด ไม่มีจุดเริ่มต้นและไม่มีจุดสิ้นสุด จะมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาตาม season เป็น cycle cycle ไป message เนี้ยเขาบอกว่า ไม่ว่าจะมีอะไรใดๆก็ตามเกิดขึ้นในชีวิตของคุณในตอนนี้ ให้รู้ไว้เลยว่าคุณอยู่ใน right place อยู่ในที่ที่ถูกต้องแล้ว มันก็เหมือนกับ วงกลมนั้นๆ ซึ่งคุณเนี่ย ซึ่ง พี่นกเนี่ยได้ connect ได้รับการ connect แล้ว แล้วก็เป็น wholeness เนี่ย เป็น part หนึ่งของ wholeness เป็น part หนึ่งของ wholeness เลยเป็นหนึ่งเดียวกับ สิ่งอะไรในรอบตัวของพี่นกอะนะ Even though you may not be able to see a bigger picture yet. โอเค ถึงแม้ว่าคือพี่อะ connect ไปแล้วกับการเป็น wholeness ถึงแม้ว่าพี่อาจจะไม่ได้รู้สึกว่า มองเห็นภาพใหญ่ๆในชีวิต แต่ว่าการ์ดเนี้ยเขาบอกคุณว่าให้คุณเชื่อเถอะ ใน ความรู้สึก ใน insight ของพี่อ่ะ ให้พี่เชื่อไปเลย แล้วก็ให้ move forward ให้รักษาการก้าวเดินต่อไปใน path นั้นๆที่พี่ กำลังทำอยู่ แล้วก็ ให้ก้าวเท้าไปข้างหน้าเสมอๆ แล้วหนทางเนี้ยที่พี่กำลังก้าวไปหรือวางแผนไปเนี่ย มันจะชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ในทุกๆก้าวที่พี่ก้าวเดิน มันจะเป็น unlimited คือ ให้เชื่อตัวเองอย่างเดียวให้เชื่อ intuition ของตัวเองอย่างเดียวเลย บอกตอบไหมคะ <laughs> พี่ถามพี่นกถามอะไรไม่รู้
พี่ถามว่าถ้าพี่ออกจากบ้านหลังเนี้ยแล้วพี่จะไปตรงไหนต่อ
อะไรนะถ้าอะไรนะคะ
ถ้าพี่ออกจาก บ้านปัจจุบันที่อยู่นะคะแล้วพี่จะไปตรงไหนต่อ
นะ อ๋อเขาให้ใช้ความรู้สึก
คือตอน
ให้พี่เชื่อไปเลยว่าพี่ออกไปได้แล้วพี่ก็ คือตอนนี้เขาบอกว่าเหมือนกับพี่อาจจะมองไม่เห็นภาพใหญ่โดยรวม แต่จริงๆอ่ะพี่ connect กับสิ่งต่างๆนั้นแล้วอ่ะให้พี่อ่ะ move forward ก็คือให้พี่ก้าวไปข้างหน้าในสิ่งที่พี่ตั้งใจแล้วก็ให้เชื่อข้างในของตัวเองเลยค่ะ แล้วก็มันภาพมันจะชัดขึ้นเรื่อยๆในทุกก้าวที่พี่ก้าวออกไปแล้วพี่อยากจะ move ออก ก็ นั่นก็คือเป็น insight ของพี่ที่พี่บอกก็ต้องเชื่อเขาค่ะ
อืมค่ะพี่ก็มีวางแผนอยู่แล้วมีแผนในใจอยู่แล้ว
ใช่นั่นแหละคือเชื่อตัวเองอย่างเดียวเลยอะตอนเนี้ย เพราะ
อืม
ว่าเขาบอกว่ามัน unlimited มัน endless อยู่แล้วก็คือมันไปได้อยู่แล้ว ในสิ่งที่พี่เชื่อนั้นค่ะ
อืมค่ะน้องเมย์
ค่ะ
อืม ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
confirm ว่าพี่ไปได้พี่อยากไปออกไปพี่ออกไปเลย <laughs>
แล้วมีความมั่นใจ
พี่ออกไปได้พี่ทำเลย
อืมค่ะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณน้องเมย์
ค่ะ ค่ะ